สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าเชิญเข้าชมช่อง YouTube ผ่านบุญหล้า Channel นะครับ ไปดูพ่อค้ามาขายจอบมาขายเสียมนะครับดู นะ มีรถมาขายจอบ
พี่ต้าไปวะนี่
ไป
ไปฉีดวะนี่
ขายจอบขายเสียม
บัตรบ่เปลี่ยนแต่ละไปทางไหน
เอาบัตรดิเอาบัตรมา
นี่เนี่ยใครไปทางไหนล่ะ แล้วป้า
รอให้ให้ คิวซีมาตรวจเบิ่งก่อนว่าอันไหนมันดีอันไหนมันบ่ดีนะอันไหน พอดีกับมือ ทดลอง
มากันนี่แล้วต้องมากันนี่แล้วแต่นี่
เบิ่งวิธีเรียกเสียม เบิ่งวิธีเรียกจอบเรียกเสียม
แมน
ให้เอาซื้อเสียมขายเสียม
แมนเอาเอาเหล็ก อืม อันนี้มาเปลี่ยนเป็นเหล็ก
ไปไปได้เก็บเอาบ่ล่ะ
เอา
จักบาทพะไง สี่ร้อย
เบิ่งแล้วราคามันต่ำกว่ากันเด้เพิ่นจิตราคาไปแล้ว
นี่ราคาต่ำกว่ามันบ่ดิ
แล้วก็ก็บ่ได้ต่ำกว่าใหม่
เจ้าดำ
อันนี้ก็ก้อนดีแล้วล่ะพ่อใหญ่เนี่ยเนี่ยล่ะเขาซื้อนี่ละนี่ละ
แต่จะว่าเดี๋ยวดำเด็กกู
นี่ละเขาเอาอันนี้ที่ละมันก้อนเบาดี
เออ
จึบลงไป
ดำ ดำเล็กถูกกว่าดำใหม่
โอ้ที่ละจะเอาอันนั่นสบ
ก็เอาไว้เรียกไว้แล้วอย่างนั้น
โอ้แม่อยู่อยากได้อันนั้น
บอกแล้วเรียกไว้ เรียกไว้ของเรารับไม่บริการเขาบริการเรามันจังได้เปลี่ยน อันซื้อมากันนี่อยู่ มากันใส่ดาบไม้นั่นน่ะ
เนี่ยขอต้นนี่มันทนคือหยังนี่แม่
ได้เรียงมากก็ซื้อตัวไปซื้อผมล่องไล่เด้
มันเบา
ฮะ
ลงไล่เด้อ
ต้องประหยัดไล่
ผู้ช่วยซื้อบอกตัวก็ซื้อสามเจียสี่เจียเราก็จะได้ อาบน้ำมาท่านเนี่ยหาแป้งมาท่านพอนี่เด้อสวยดอก
ถ้าแม่มัน
ตั้งไว้
บรรยากาศยามเช้านะครับมีพ่อค้าขายจอบไปเสียมมามา เตะขายตามหมู่บ้านแล้วก็ จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน
อันว่าใช้ด้ามน่ะนะมาก็
จานยังไม่ใกล้บริการไม่ใกล้ใกล้
ครับ กำลังต่อรองกันนะครับกำลังต่อรองกันระหว่างลูกค้ากับพ่อค้านะครับ ต่อรองกันระหว่าง <laughs> พ่อค้ากับแม่ค้าแล้วลูกค้ากับพ่อค้า
แม่นหยังบ่หลุดย้อย
ต่อได้ถูกเท่าไหร่ยิ่งดี
ขายของดีๆนะลูกนะ ไปจอด ไปจอดไหนก็ให้ได้ขายนะ มามึงอย่าไปอยู่กับของเพิ่นเพิ่นขายแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้ว การต่อรองระหว่างลูกค้ากับพ่อค้านะครับพ่อค้าขายจอบขายเสียมมา จอด เลขขาย ก็เลย จัดซื้อจัดหาเพื่อไปทำ ไร่ไถนา ขุดคูขุดคลองอะไรเงี้ย
ที่มันใช่อยู่กับอยู่นี่ น่าคุณ
มันนี่แดดได้เหมือน
ต้มไก่
เรื่องแม่นมาคุณที
แล้วล่ะค่ะให้อยู่พักก่อนลงไปนั่น
ได้แต่ขอบัตรนั่นแหละใคร
ตรวจวัดความดัน
เอาไปพร้อมมือใหายมาเอาที่หลัง
ไปที่ทั้งที่ มันเอาเอาไปพร้อมตัว
อัน จะออกมาเอาก็ได้
เนาะ
เออ
เอาบัตรประชาชนถิ่มไว้
เอาบัตรมาไปทิมบัตรไว้
มันจะได้เขียนให้สะดวกสบาย
สั่งน้ำหนักแล้วบ่
เออ
ตั้งแล้วค่ะ
คือว่าน้ำหนักนำ
ชั่งน้ำหนักแล้วค่ะ
ว่าไงนะ
โอ้ยมาทายทำเขาสิว่าอสมเมียนใดคือนุ่งเสียบักกะโลงทหาร
ทีมงานสมนะครับใส่ชุดฟอร์มประจำชาติประจำวัน
อย่าบอกไปตัวอะไร งานด่วนมันเป็นที่
งานด่วนงานด่วน สิมีการฉีดวัคซีน ประจำ
ห่วยว่ามันสิมาหัดสามโมงกว่าจะติดเหมือน
ครับ
เนาะให้ข่อยไปปานพูดละเนาะ
ทีมงานอสมลงมาครับ
ไปส่งเขาคนนั้นจะไป
ตรวจวัดความดันและวัดความสูงของ ผู้ที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ ปกติก็มีวันนี้เขามีนัดฉีดวัคซีนกันก็เลย เขาก็เลยมาเตรียมตัวกัน ก่อน เวลาไปฉีดนะก่อนเวลานัดก็เตรียมตัว เช้าแล้วมีทีมที่จะมาฉีดวัคซีนก็ มีทีมมาฉีดวัคซีนก็ ประมาณสองโมงกว่านะสองโมงกว่าเขานัด เขานัดรวมตัวกันฉีดวัคซีนที่วัดบ้านดอนหันครับวันนี้ กาแฟกับกาแฟ คือมันมีทีมงานอสมอยู่ที่นี่นะครับ อาสาสมัครประจำหมู่บ้านนะครับ ประสานงานกับการหน่วยงาน ทางรัฐบาลก็มีนโยบายฉีดวัคซีน ที่ใครยังฉีดไม่ครบ สามเข็มเลยอะไรเงี้ยก็ถึงกำหนดก็เขาก็ นัด ประกาศบอกให้ว่าให้รู้ว่าวันนี้จะมี ทีมแพทย์ทีม หมอออกมาฉีด ออกมา จาก ตั้งจุดฉีดตามที่หมู่บ้านนะตามที่หมู่บ้านวัดต่างๆ เสร็จแล้วนี้ก็คือมามาถึงก็มาวัดความดันนะวัดความดันเสร็จก็ไปแจ้ง ให้ลงบันทึก บัญชีรายชื่อนะ ทีมงานอาสา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับติดตามความเคลื่อนไหว ในคลิปต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมสวัสดีครับเพื่อนๆ